สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dislyte นะครับ ในคลิป ลงดันฟาฟเนียนะครับ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับไอ้ดันบอส 3 ตัวนี้นะครับสำหรับการลงฟาฟเนียเนี่ยผมขอเกริ่นก่อนนะครับ คุณอาจจะต้องลงโครนอสกับเอเปเป็นเวลานานหน่อยนะครับ ถึงจะมาลงมันได้นะครับ แต่ถ้าคุณลงฟาฟเนียเลเวลสักประมาณ 5-7 เนี่ย มันจะยังไม่ยากนะครับ ก็ใช้ทีมอะไรลงก็ได้ แต่ว่าสำหรับไอ้ฟาฟเนียเลเวล10เนี่ยมันยากยากมากๆนะครับ เรามาลองดูกันว่าไอ้ฟาฟเนียเนี่ยมันมี skill อะไรนะครับ ตัวนี้มันจะมีเลือดหลายหลอดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเลือดมันลดลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้รับ buff นี่นะฮะนี่ขุมทรัพย์นะของแอนวาลีนี่นะ มันจะไล่ตัวนี้ พอมันไล่ตัวเนี้ยมันจะแช่แข็งเพื่อเรา 1 ตัว 100% นะครับทำให้โจมตีไม่ได้นะ เสร็จแล้วมันจะมีเกราะคุ้มกันขึ้นมา ให้เรารีบโจมตีมันให้เกราะแตก ถ้าเราตีเกราะแตกช้านะครับ มันจะโจมตีท่าคำสาปมังกรใส่เพื่อนเรา 1 ตัวนะครับ ก็ไอ้ท่าเนี่ยแรงมาก แทบจะเรียกได้ว่าตายเลยถ้าไม่ใช่ตัวแทงนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งของมันอ่ะ มันจะโจมตีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลบความเร็วให้เพื่อนเราด้วยนะ ทุกตัวเลย2 turn นะครับ แล้วก็มีโอกาสให้ติด stun ด้วย ยิ่งเพื่อนเราเหลือน้อยอ่ะ มันยิ่งโหดขึ้น ตัวนี้ท่ามันยิ่งตีแรงขึ้น <laughs> แล้วก็นี่นะครับ ท่านี้จะเป็น skill ติดตัว จะได้รับ buff ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ฉะนั้น ตัวนี้ต้องเอาตัวโจมตีหลายฮิตเข้าลงนะครับ ส่วนเสาของมันเสาเขียวนะครับ จะมี2 skill skill ติดตัวนี่นะครับ จะเป็นมอบ buff หลังจากมันที่ตายแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราไม่ตีเสาอยู่แล้วเนาะเราตีที่บอสเลย ก็ทำให้เราติดโล่ครับฮิวไม่ได้ แล้วก็สีแดงจะทำมอบ buff คุ้มกันให้ฟาฟเนีย2 turn นะครับ แล้วก็ถ้ามันตายก็จะเพิ่ม speed ให้ฟาฟเนียนะ ส่วนทีมนะครับที่ผมแนะนำ ตามนี้เลยครับผม นี่นะครับ ตัวที่1ครับ5ดาว ตัวนี้เป็นตัว key ครับ ตัวนี้ต้องมีในตอนนี้นะครับ ถ้าใครอยากลงมันต้องมีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะหลังๆ ถ้าเกิดว่าทีมเราแน่นมากๆนะครับ แต่ณเวลานี้นะผมลองมาเยอะแล้วตัวนี้มีโอกาสชนะมากที่สุดถ้าเอาตัวนี้ลงนะครับ ก็พยายามอัพ skill ให้เต็มครับ ถ้าคนที่เริ่มเล่นใหม่ๆนะครับ skill 5ดาวเนี่ย ถ้ามันจะเต็มนะผมกะไว้คงประมาณสัก2เดือน2เดือนนะครับ ค่อยๆเก็บสะสมทรัพยากรนะครับ ถ้าสายฟรีนะ2เดือน3เดือนนี้จะเต็ม1ตัว <laughs> ประมาณนั้นนะ ก็ถ้าใครอยากลงฟาฟเนียก็เอามาลงตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถฟิลได้ใน ฟิวชั่นด้วยเนาะ แต่ว่ามันต้องใช้ของเยอะครับ เอาไว้หลังๆก็ได้ ถ้าจะลงฟาฟเนียชั้น10อะค่อยทำมันนะครับ แต่ถ้าชั้นล่างๆกว่านี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาด ชั้น10นะ ชั้น10มันเหมือนคนละโลกไปเลยนะ โอเค skill ของตัวนี้ก็คือ buff ให้เพื่อนเรานะครับ จะเป็น buff โจมตีแล้วก็ buff ด้วย แล้วก็ skill ที่2นะครับ นี่ มันจะโจมตี3ครั้ง ก็ช่วยลดเกราะให้ฟาฟเนียได้นะครับ อันนี้โจมตีธรรมดา1ตัวนะ ตัวที่2ครับ ถังหยุนครับลิงหกหู ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่2ดันที่แล้วนะครับผมแนะนำให้ปั้นก็มาถึงตรงนี้ก็ได้ใช้มันอยู่นะครับโอเคนะส่วนตัวนี้นะครับเบเลนิช ตัวเนี้ยจะโจมตีหลายฮิตทุกท่าเลยครับ ท่าที่1ครับ3ครั้งศัตรู1ตัว ท่าที่2 3ครั้งครับ ท่าที่3อันนี้จะ buff ให้เพื่อนแล้วก็ ฟื้นฟูไอ้โล่เนี่ยมันจะเป็นเกราะให้อีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ฟื้นฟูด้วยไอ้ฟื้นฟูเนี่ยมันสามารถทับได้หลายอันนะครับ2อัน3อันได้นะครับจะทำให้ gen อันละ 15% นะครับ ก็ตัวนี้ใส่ rune speed ครับ ไอตัวลิงหกหูนี่ก็ใส่ rune speed เหมือนดันที่แล้วนะครับ rune ชุดที่แล้วนะก็โต้กลับนะครับ ตัวนี้ speed โต้กลับครับลืมไปตัวแรกครับ speed defense ครับ ถ้ามีโต้กลับก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวใหม่ครับลูอี้ตัวนี้ก็โจมตีหลายฮิตครับท่าที่1เขาจะโจมตี3ครั้ง ท่าที่2ก็เป็นติดตัวนะครับ ท่าที่3อันนี้คร่าวๆก่อนเนาะ โจมตี9ครั้งครับสุ่มโจมตีปั๊บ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 อย่างเงี้ยนะครับแล้วมีโอกาสทำให้เลือดไหลด้วยนะ ก็ rune speed โต้กลับครับ ตัวสุดท้ายครับ เยซูหัวตัวที่ผมแนะนำนะครับตัวนี้คือ ดีมากอย่างที่ผมรีวิวไปนะฮะ ก็ท่าที่1โจมตีมีโอกาสลด attack เนาะท่าที่2ก็ไร้เทียมทานแล้วก็ฟื้นฟูนะครับ gen ท่าที่3เพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันให้เพื่อนทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด2 turn แล้ว cooldown 3 turn นะครับ rune speed เลือด นะฮะในส่วนของ skill leader นะครับก็ใช้ของตัว5ดาวตัวนี้เลยก็เพิ่มเลือดให้เพื่อน 30% นะครับ โอเคสรุปนะครับก็ปั้นเพิ่มนะครับตัวนี้1ตัวนะครับตัวนี้1ตัวตัวนี้1ตัวส่วนตัวน้องขาใหญ่เนี่ยมันจะหายากหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ลองเอาตัวอื่นลงได้ก็ได้นะครับอย่าง จะเป็นตัว5ดาวที่ดีๆก็ได้ครับอย่างตัวนี้ก็ พอได้นะครับตัวนี้ก็พอได้แต่มันก็เป็น5ดาวอะเนาะ แล้วก็ ตัวชางปู้ก็โอกาสชนะผมว่าให้ 80% นะครับชางปู้ก็ลงได้นะ 80% แต่ชางปู้เราใช้หลายดันแล้วเนาะ ตัวนี้ครับ ผมให้เป็น 100% เลยถ้าลงแบบนี้นะครับถ้าใครมีแบบนี้ก็เซตตามนี้ครับตัวนี้ยังไม่ต้องปลด เรโชเนเดอร์ก็ยังผ่านได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยนะครับมา เราค่อยๆดูไปด้วยกันนะ น้องลิงเราเฟี้ยวเหมือนเดิมครับ ถ้าใครมีนาจาก็ใช้ได้นะครับ แต่ skill ต้องเต็มหน่อยนะเพราะว่ามันจะต้อง cooldown ให้ไวๆนะครับ ในการสู้ดันนี้ ผมเลยเลือกใช้3ดาวไปก่อนนะครับ แต่ตัว
If I can't have it, no one can.
โจรสลัดนี่ ตัว key จริงๆครับขาดไม่ได้ มาแล้ว จัดไปจัดไปจัดไปโอ้โหเฟี้ยวจริงเรามาดูกันก่อน ตอนนี้นะครับเลือดเขาจะมีหลายหลอดเนี่ย5หลอดนะครับ พอเลือดมันหมดเดี๋ยวมันจะแช่แข็งเพื่อเรา1ตัวนะครับแล้วก็จะมีเกราะเพิ่มขึ้นมานะ เดี๋ยวเราดูเลือดมันหมด ป้าบ เอาละครับไป1หลอดมันก็จะสร้างเกราะครับแล้วก็ชึกหยุดก่อน ตอนนี้มันแช่แข็งน้องโจรสลัดผมนะครับ เราจะต้องตีให้มัน12ฮิตครับให้เกราะมันแตกแล้วก็จะปลดล็อกให้นะครับไม่งั้นมันจะโจมตีใส่ตัวเนี้ยแรงมาก ตัวที่โดนแช่นะ แต่ถ้าในเคสนี้ผมว่ารอดเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะถึกนะครับแต่ถ้าโดนตัวพวก damage อะมันไม่ค่อยรอดครับ <laughs> ทีเดียว <laughs> ยกเว้นมีเกราะแล้วก็มีโล่ด้วยนะครับอาจจะรอด แต่ถ้าดึงเวลานานนะครับ HP เราจะสูงสุดเราจะหายไป จะโหวไปนะ ฟื้นได้ไม่เต็มครับ ปึ๊บ เครอดครับ เลือดเหลืออีก4หลอดนะฮะ เดี๋ยวมันจะใช้กรอยอีกแล้ว อันนี้เป็นท่าโจมตีหมู่ธรรมดาครับท่าแรก มาละ ป้าบใครโดนโอ้โหน้องแมวโดนครับ มีเกราะ จะรอดไหมเนี่ย ถ้าเราทำลายเกราะได้นะเดี๋ยวดูนะเหลือ7ครับ เหลือ4เหลือ3ไม่ได้ละเหลือ2ครับเหลือ1โอเคเกราะแตกครับหยุดก่อนแป๊บหนึ่งจึ๊ก นี่นะครับพอเกราะมันแตกเพื่อนเราก็หายไปนะครับน้องแมวนี่เนาะหายแช่แข็งมันบังไว้ <laughs> ไปต่อ เราก็รอดจาก skill นี้ไปนะครับ คราวนี้ปล่อยยาวๆเลยครับไหน ทีมนี้ค่อนข้างจะไว้ใจได้ครับถ้า skill เต็มนะทุกตัวนะ ชึกใครโดนอ๋อ น้องคนแรกโดนครับ สองตายเลยแฝงไปถึงแล้ว <laughs> โตกลับ ผมไม่ได้คลิกที่บอสหรือเปล่า ปกติผมก็ไม่ได้คลิกนะครับผมก็ปล่อย ฟาร์มบน เหลือเลือดนิดเดียวเองอ่ะ ห้ามฮิวด้วยน่ะ หายละหายละ เหลืออีกหลอดสุดท้ายแล้วครับใครโดนเนี่ย โอเค ลิงหกหูโดนครับ เกราะ6รอบ5โอ้จึ๊ก อ้าวเสร็จเป็น1ครับ ต่อฮะ เรียบร้อยชนะอยู่ครับยังชนะจะดูจากเปอร์เซ็นต์ <laughs> สบายสบายครับ แรง โอเคนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเกมนี้ถ้าชนะก็คือชนะนะครับถ้าเกิดว่าใครมีตัวดีกว่าไอตัวลิงหกหูนะครับ ก็เอาเข้ามาได้ได้รูสตาร์2อันนะครับเดี๋ยวเราสรุปกันก่อน ใช้เวลา4นาที11วินาทีนะครับสูงสุดผมเคยทำได้3นาที37ถ้าฟาร์ม auto ไปนะครับ ก็ สรุปก็ถ้าใครมีตัวละครที่ดีกว่านี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ตัวลิงหกหูแล้วก็น้องแมวใช้ได้นะครับเพราะว่าเขาตีหลายฮิตนะเรามีโอกาสเด้งออกไปนะครับมันอยู่ที่ถ้าลิงหกหู turn นั้นรอบนั้นน่ะมันเฟี้ยวมันออกไปหลายรอบมันก็อาจจะไม่ตายหรือว่ายังไงบอสอาจจะตายเร็วกว่ามันนะครับแต่ว่าตัวที่ key ที่ผมเลือกให้ใช้เลยก็คือตัวนี้นะครับน้องโจรสลัดเนี่ยถ้าใครอยากฟาร์มชั้น10นะครับก็ผมแนะนำนะฮะให้เก็บทรัพยากรไว้แล้วก็ไป fill ออกมานะครับแต่แรกๆอย่างที่ผมบอกก็ลงโครนอสกับงูไปก่อนนะครับจน rune แน่นแล้วก็ได้ของเยอะๆแล้วค่อยมาทำทีมนี้ก็ได้ครับอาจจะมองไปอนาคตไปก่อนอันนี้มันเป็นปลายทางเนาะเดี๋ยวถ้าผมเจอทีมที่ฟาร์มได้เร็วกว่า3นาทีเนี่ย ผมอาจจะมาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ตอนเนี้ยตรงนี้ทีมนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับผม